สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็เป็นอันว่าได้เวลาของรายการเปิดบันทึกตำนานทางททบห้า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกากระผมสุวัฒน์ยมจินดาและทีมงาน ก็รับใช้ท่านเป็นประจำครับเรื่องของตำนานต่างๆของพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยครับไม่ว่าจะเป็นตำนานของพระเกจิอาจารย์ทางด้านสายวิปัสสนาหรือว่าทางสายนักพัฒนาครับ เย็นวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปใกล้ๆเนี่ยครับจังหวัดอยุธยาครับที่อำเภอผักไห่ไปนมัสการ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังครับหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยาหลวงพ่อ เรียกว่ามีชื่อเสียงทางด้าน วัตถุมงคลนะครับ ลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดี นะครับ เอาละครับได้เวลาครับที่จะเชิญท่านผู้ชมได้ร่วมเปิดบันทึกตำนานกับเราได้เลยณบัดนี้ครับ
หลวงพ่อเชิญปุญญสิริวัดโคกทองตำบลกุดีอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเกิดในตระกูลกุดีสุขที่หมู่บ้านดงตาลตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันศุกร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีมะแม่ ตรงกับวันที่สิบสองเมษายนสองพันสี่ร้อยห้าสิบ มีโยมบิดาชื่อนายเคลือบโยมมารดาชื่อนางโล่ หลวงพ่อเชิญบุตรคนโตและมีพี่น้องเป็นฝาแฝดหญิงทั้งคู่ชื่อนางเจียมและนางจอม เมื่อหลวงพ่อเชิญอายุห้าขวบ โยมมารดาก็ถึงแก่กรรม จึงต้องอยู่ในความเลี้ยงดูของโยมบิดาแต่ผู้เดียว ยามใดที่โยมบิดาไปทำไร่ไถนา ท่านต้องรับภาระเลี้ยงดูน้องฝาแฝดแทน นับเป็นความยากลำบากมากทีเดียวเพราะขณะนั้นท่านเองเพิ่งจะมีอายุได้ห้าหกขวบเท่านั้น พออายุได้แปดขวบ โยมบิดาพาไปฝากหลวงพ่อขาบวัดรือชัยที่ตำบลกุดีในอำเภอผักไห่ อันเป็นถิ่นกำเนิดของโยมบิดาเพื่อให้เล่าเรียนหนังสือ โดยที่ท่านได้เล่าเรียนอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองปี จนสามารถอ่านออกเขียนได้พอสมควร หลวงพ่อขาบซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าคณะตำบลกุดี เห็นว่าหลวงพ่อเชิญเป็นเด็กดีขยันหมั่นเพียรเฉลียวฉลาดและว่านอนสอนง่าย จึงนำไปฝากพระครูบวรสังฆกิจหรือหลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทอง ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเสนา หลวงพ่อเพิ่มท่านเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ด้านปริยัติธรรมสูงส่ง เชี่ยวชาญทั้งสมถกรรมฐานเพียบพร้อมด้วยศีลาจารวัตรเคร่งครัดพระธรรมวินัย นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนโบราณและเรื่องวิทยาคม เนื่องจากเป็นศิษย์ของหลวงปู่กลั่นวัดพระญาติและหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าอีกด้วย ดังนั้นหลวงพ่อเพิ่ม จึงมีชื่อเสียงด้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆคนเจ็บที่ยังไม่ทุเลาจึงคงนอนพักรักษาตัวที่หน้ากุฏิเต็มไปหมด ชื่อเสียงของหลวงพ่อเพิ่มในสมัยนั้น จึงไม่แตกต่างกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งเป็นสหธรรมิกะที่มีอายุแก่กว่าหลวงพ่อเพิ่มห้าปี ในสมัยนั้นหลวงพ่อปานท่านมาพำนักที่วัดโคกทองเสมอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อเพิ่มสร้างศาลาการเปรียญ หลวงพ่อปานยังมาช่วยยกเสาเอกให้ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่หลวงพ่อเพิ่มไม่เคยสร้างพระเครื่องไว้เลยก็เลยไม่มีใครรู้จักท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อเพิ่มทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์ก็คือ แผ่นอิฐอาคมที่ก้นบ่อน้ำมนต์สองแผ่น อีกแผ่นหนึ่งเป็นของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งหลวงพ่อเชิญท่านนำมารดกับลูกศิษย์ลูกหาอยู่เสมอ หลวงพ่อเชิญมาอยู่วัดโคกทอง คอยรับใช้หลวงพ่อเพิ่มอย่างใกล้ชิด และปฏิบัติหน้าที่การงานอย่างสม่ำเสมอด้วยความวิริยะอุตสาหะและเชื่อฟังคำสั่งสอนของหลวงพ่อเพิ่มเป็นอย่างดี พออายุสิบห้าปี ท่านได้เป็นหัวหน้าเด็กวัดคอยดูแล และคอยหุงข้าวให้เด็กวัดกินทั้งวัด เพราะความเป็นเด็กที่มีความสามารถขยันขันแข็งรู้จักเสียสละซื่อสัตย์ไม่เห็นแก่กินทั้งยังไม่พูดมากหรือเอาแต่เล่น ซึ่งต่างจากเด็กทั่วไป หลวงพ่อเชิญจึงเป็นที่ไว้ใจของหลวงพ่อเพิ่มทำให้เด็กวัดด้วยกันเกรงใจ ด้วยอุปนิสัยที่มีความเสียสละจวบจนอุปสมบทแล้วก็ไม่สะสมบริขารแต่จะแบ่งปันสิ่งของที่มีผู้ถวายให้กับพระภิกษุหรือสามเณรเสมอ อีกทั้งยังแจกข้าวสารเป็นทานในยามที่ชาวบ้านเกิดภัยพิบัติ ท่านจะซื้อข้าวสารแจกเป็นประจำ ซึ่งทุกนี้ท่านก็ปฏิบัติอยู่ ส่วนปัจจัยที่ได้จากกิจนิมนต์ท่านก็นำเข้ามูลนิธิของวัดโคกทองทั้งสิ้น หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบหกปี ในวันที่ห้ามิถุนายน สองพั พันสี่ร้อยหกสิบหก โดยหลวงพ่อเพิ่มเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อมีอายุครบบวชจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุต่อโดยไม่ได้ลาสิกขาณพัทธสีมาวัดโคกทองในวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยมีพระอาจารย์องค์แรกคือหลวงพ่อขาบวัดลือชัยเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาเป็นภาษาบาลีจากพระอุปัชฌาย์ว่าปุญญสิริ ช่วงนี้พักชมโฆษณากันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเปิดบันทึกตำนานหลวงพ่อเชิญกันต่อครับ
ความเกิดมามันก็ต้อง ได้รับสภาพอย่างนี้ เพราะเจ้าสังขารมันแปรปรวน ไม่คงที่เดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจ ร้องไห้บ้างหัวเราะบ้างอย่างนี้ มันหลอกหลอนเราอยู่ทุกทีเนี่ยทำให้เราเสียใจดีใจ เราทำให้เราอยากได้ทำให้เรา ไม่อยากได้
หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น เป็นพระอาจารย์ที่มีมากครูมากอาจารย์ เพราะท่านมีใจรักทางด้านการศึกษาด้านพระปริยัติธรรม ได้รับการปูพื้นฐานโดยที่หลวงพ่อเพิ่ม เป็นพระอาจารย์องค์แรกที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆให้ มาตั้งแต่หลวงพ่อเชิญมีอายุเพียงสิบขวบ ดังนั้นท่านจึงมีใจรักทางด้านนี้เป็นชีวิตจิตใจ เมื่อทราบว่าที่ไหนมีพระอาจารย์เรืองวิชาต้องไปขอศึกษาเพิ่มเติมอยู่เสมอ ในคราวที่บวชเณรแล้วติดตามหลวงพ่อเพิ่มไปซื้อซุงที่จังหวัดชัยนาท ได้ไปกราบหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงพ่อเชิญจึงโชคดีที่ได้วิชาบางประการมาจากพระปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงเกรียงไกร เมื่ออุปสมบทในพรรษาแรก ก็ไปขึ้นพระกรรมฐานกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก แล้วเดินทางไปไปมามาร่ำเรียนวิชากับหลวงพ่อจงมากมาย หลวงพ่อปานวัดบางนมโค สหายทางธรรมของหลวงพ่อเพิ่ม ชอบมาพำนักที่วัดโคกทอง หลวงพ่อเฉิดก็ฝากตัวเป็นศิษย์คอยปรนนิบัติรับใช้แล้วพายเรือไปส่งและพักเรียนวิชาที่วัดบางนมโคเป็นประจำในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงพ่อเพิ่ม พาท่านไปฝากตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์อีกรูปหนึ่งของท่าน คือหลวงปู่วัดพระญาติ
แต่หลวงพ่อ เริ่มมาอยู่ที่วัดนี้นะครับหลวงพ่อได้บูรณะและปฏิสังขรณ์อะไรบ้างครับขอรัตนาครับ
อ้าวบัดนี้ ทางทายกทางอีกาคือเจ้าภาพปรารถนาจะให้ฉันสอนธรรม คือได้พัฒนาอะไรบ้าง ทั้งภายนอกภายใน คือภายนอก เราก็เห็นง่ายๆแล้วดูได้ตาบางคนก็ไม่รู้ว่าพัฒนามันไง คือทำให้มันดีขึ้นทำให้มันเจริญขึ้นพัฒนาให้มันดีขึ้น เช่นวัดวาทรุดโทรมมันหักมันพังหรือโบสถ์ศาลาอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดมันทรุดโทรมเราก็ทำให้มันดีขึ้น เพื่อพัฒนาให้มันใหม่ขึ้น ให้มันสะอาดขึ้นให้น่าดูให้น่าชมขึ้น นี่ก็เรียกว่าพัฒนา ทางวัตถุภายนอก ที่ทำได้เห็นด้วยตาที่เขาสร้างไว้นี่แหละ เรียกว่าพัฒนาใหม่ แต่พัฒนามาตั้งสามหนแล้วที่ฉันไม่มาอยู่นั่น ที่ไม้ใหม่นี่แหละ เมื่อก่อนเป็นไม้นี่เป็นปูนแล้ว ไม้ทำสองหนแล้วหมดไปแล้วนี่มีปูนทั้งนั้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีไม้เลยทั้งอัน ช่อคว้านั่นน่ะ เขาเรียกว่าช่อคว้าช่อคว้า ที่ภาษาโลกเรียกว่าช่อคว้า ดูงดงาม มีการประดับประดาดูสวยดูงามขึ้น เป็นช่อฟ้างามฉันก็ทำมาตั้งเป็นเด็กกันแหละขนก็เบื้องมั่ง ลากเสามั่งอะไรบ้าง คนละแหนงบ้างอะไรนี่ ก็เรียกว่าพัฒนาขึ้นใหม่ เมื่อก่อนอยู่ในนั่นน่ะ อยู่ในที่มืดที่เขาปลูกอะไรขึ้นนู่นน่ะข้างในน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยกมาใหม่ก็หลวงพ่อที่ท่านเป็นสมภารนั้นท่านจัดการใหม่ ท่านวัดให้เข้าระเบียบให้น่าดูขึ้น ดังรูปร่างปรากฏนี่แหละ
และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงพ่อเชิญอาพาธด้วยโรคตาอักเสบ จึงเข้ารักษาตัวที่กรุงเทพและพักอยู่กับหลวงปู่ใกล้วัดหงส์รัตนารามบางกอกใหญ่ เลยได้รับการแนะนำวิชาการต่างๆจากหลวงปู่ใกล้อีกรูปหนึ่ง ขณะนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง วัสดุก่อสร้างขาดแคลนการบูรณะวัดก็หยุดชะงัก หลวงพ่อเชิญจึงถือโอกาสเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณ ว่าด้วยสาขาวิชาเวชกรรมกับครูนบที่โรงเรียนประทีปตลาดพลูอยู่สองปี นอกจากนี้ยังมีพระอาจารย์ที่เรืองวิชาที่มีชื่อเสียงในอยุธยา ที่หลวงพ่อเชิญเคยไปขอศึกษาวิชามาก็มีหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดใน หลวงพ่อแจ่มวัดบัวหักและหลวงพ่อแพรวัดกลางคลองเป็นต้น ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระอาจารย์ที่เรืองวิชาทั้งสิ้น นับว่าหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง เป็นพระอาจารย์ที่มีวิชาความรู้มากครูมากอาจารย์ซึ่งหาได้ยากยิ่งอีกรูปหนึ่งในยุคนี้
สังขารนั้นมีสองด้วยกัน เออสังขารที่มีวิญญาณครองได้แก่สัตว์ต่างประเภทและเราเนี่ย มีวิญญาณครอง และต้องเป็นไปตามสภาพเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องเป็นไปตามสภาพของมัน ถึงไม่มีวิญญาณครองก็เป็นไปตามสภาพของมัน คือเป็นจะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็ได้แก่รูปร่างกายสัตว์คนเหล่านี้
ช่วงนี้ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ ตามตำนานกล่าวว่าหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง ท่านอยู่ช่วยหลวงพ่อเพิ่มบูรณะวัดโคกทองเรื่อยมา พร้อมกันนั้นได้ศึกษาพระปริยัติธรรมโดยสอบได้นักธรรมตรีตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สอบได้นักธรรมโท ในปีแรกที่อุปสมบท และอีกแปดพรรษาต่อมาก็สอบได้นักธรรมเอก สาเหตุที่ท่านสอบได้นักธรรมเอกช้าเนื่องจากไม่มีเวลาอ่านหนังสือเพราะเอาเวลาส่วนใหญ่คอยช่วยหลวงพ่อเพิ่มพัฒนาวัดด้วยความอุตสาหะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ปฏิบัติภาร ตำแหน่งสาธุการเจ้าคณะอำเภอนา มันจะเป็นการต้อนรับแขกรวมทั้งดูแลสุสามเณรภายในวัด เป็นผู้จัดสถานที่ให้คน ที่ แม้ ปฏิกิจนอกวัด เกี่ยวกับคณะสงฆ์ เทศนาตามนิมนต์ หรือการเข้าประชุมตามพระเถระกำหนดและออกตรวจตราตามบริเวณวัด และสอบนักธรรมสนามหลวง ภารกิจต่างๆเหล่านี้ล้วนตกอยู่กับท่านเพียงรูปเดียวเท่านั้น นับเป็นภารกิจที่หนักมาก แต่หลวงพ่อเชิญก็สามารถปฏิบัติด้วยความเรียบร้อยตลอดมา จวบจนหลวงพ่อเพิ่มถึงแก่การมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ผมขออาราธนาพระเดชพระคุณให้ ช่วยเล่าถึงสาเหตุที่หลวงพ่อ ไม่ได้ออกไปงานต่างๆด้วยครับสา
เนื่องจากในขณะนี้ หลวงพ่อเชิญไม่ค่อยได้ออกรับฎีกากิจนิมนต์ เกี่ยวกับเรื่องทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ได้ขอร้องไม่ให้หลวงพ่อได้ออกงานเพราะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของหลวงพ่อ จึงไม่ค่อยได้ออกงาน อีกอย่างหนึ่ง ญาติโยมที่มา ที่วัดจะขอร้องให้ท่าน เป่ากระหม่อม ทางผู้อำนวยการท่านก็ขอร้องไว้ ไม่ให้ท่าน ได้ ใช้พลังเกี่ยวกับด้าน ทางลมเป่า เนื่องจากทำให้หลวงพ่อเกิดการเวียนศีรษะ และจะทำให้หลวงพ่อเป็นลมง่าย ฉะนั้น ทางผู้อำนวยการจึงขอร้องมา ทางคณะศิษยานุศิษย์ จึงจะถวาย ในการรักษาพระเดชพระคุณหลวงพ่อทางด้านเกี่ยวกับการเป็นลม โดย จะงดการออกงานต่างๆและไม่มีการเป่าศีรษะ ที่ญาติโยมมาขอร้อง ฉะนั้นหวังว่าญาติโยมทุกคน คงจะเข้าใจกันตามนี้
ตามตำนานยังกล่าวอีกว่าคณะสงฆ์พร้อมชาวบ้านทั้งหลายประชุมแล้วลงความเห็นว่า หลวงพ่อเชิญ ท่านเป็นพระภิกษุที่เคร่งครัดพระธรรมวินัย มีศีลาจารวัตรอันงดงามเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติทุกประการ สมควรเป็นสมภารปกครองวัดโคกทองต่อไป ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สิบ เมื่อวันที่สิบหกกันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงพ่อเชิญท่านทำหน้าที่ปกครองดูแลพระภิกษุสามเณรและศิษย์อย่างเที่ยงธรรม เนื่องจากท่านมีพื้นฐานดีมาตั้งแต่ยังไม่เป็นเจ้าอาวาส ความเจริญทางด้านการก่อสร้างและทางการศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งการศึกษาของชาวบ้านจึงเจริญขึ้นทุกด้าน ประกอบกับหลวงพ่อเชิญท่านเชี่ยวชาญพระกรรมฐานแก่กล้าด้านวิทยาคมและมีความเชี่ยวชาญทางด้านแพทย์แผนโบราณอีกด้วย ชื่อเสียงของท่านจึงมีผู้รู้จักกันอย่างกว้างขวาง จนพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้า ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลกุดี และเป็นพระธรรมวาจาจารย์ พศสองพันห้าร้อยเก้า เป็นพระอุปัชฌาจารย์ พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ในพระราชทินนามพระครูวิชัยประสิทธคุณ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำนักนายกรัฐมนตรี ถวายพัดชั้นพิเศษในฐานะที่เป็นผู้อุปการะโรงเรียนวัดโคกทอง และนับเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งของหลวงพ่อเชิญที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศวิหารประธานพัดพัฒนาที่มีผลงานดีเด่นแก่หลวงพ่อเชิญในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบเจ็ด ปีท่านยังพูดว่าอาตมาทำงานก็ไม่ได้หวังอะไร ทำด้วยใจบริสุทธิ์แต่ก็ดีใจที่ได้รับการยกย่องเช่นนี้ซึ่งอาตมาคิดว่าทำมายังน้อยเกินไป ยังมีพระสงฆ์อีกจำนวนไม่น้อยที่ทำมามากกว่านี้แต่ไม่มีใครยกย่องจึงไม่มีคนรู้ แต่ท่านก็ทำของท่านต่อไป ในส่วนของอาตมาเองก็ยิ่งต้องทำต่อให้มากขึ้นโดยยึดถือความถูกต้องตามกฎระเบียบและธรรมวินัยเป็นสำคัญ
ท่านทั้งหลายเกิดมาต้องเป็นอย่างนี้ตกอยู่ในพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาสุขินทิยัง ความสุขมีอยู่ ทุกขินทิยังความ มีอยู่ เป็นประจำอย่างนี้ แต่สุขินทิยังมันได้เพียงชั่วขณะเดียว นิดนึง เดี๋ยวก็หายไปแล้ว เดี๋ยวเอากองทุกข์มาอีกแล้ว ทุกขินที่ยังแล้วกองสุขมาอีกแล้วกองทุกข์มาอีกแล้วสุขก็ไม่ใช่สุขแท้ถูกหลอกลวง สุขที่ปลอมปลอม ด้วยสภาพ ของหลอกลวง เมื่อเราสุขเป็นฝีเป็นอะไรมันมีหนองอยู่ดังนั้นโทษมันมี แต่ว่า เราก็ต้องหาวิธีแก้ ให้มันหาย เราจะแก้ต้องบ่มหนองเอาออกซะ เราจะปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ อ่า มันก็ต้องมีทุกข์อยู่อย่างนั้น อ้าวเป็นสุขเป็นคนนะทุกคน อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกอย่าให้มีภัยเวรด้วยกันและกัน อยู่ในฐานพี่น้อง ประพฤติธรรมร่วมกัน ให้มีจิตใจอันเยือกเย็น มีจิตอันสะอาดสง่า มีใจอันสงบ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับนั่นคือตำนานของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยา เรียกว่าเป็นตำนานที่ทีมงานของเราครับพยายามค้นคว้ามาให้ท่านผู้ชมได้ชมเท่าที่จะทำได้ ท่านผู้ชมครับเรามีตำนานเด็ดๆอย่างนี้นะครับเป็นประจำนะครับทุกวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบ จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางททบห้าแห่งนี้นะครับกระผมสุวัฒน์ยมจินดาและทีมงานครับเราพร้อมที่จะรับใช้ท่าน วันนี้ครับเวลาหมดครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่ท่านอย่าลืมนะครับศุกร์หน้ามีนัดกับเรา ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ